เมื่อทั้งคู่เข้าเทียบทุ่นนิ่งแล้วครับพี่น้อง ระหว่างสาวเมืองนนท์
เป็นไง
กับเพชรจอมทอง
ไม่รู้เหมือนกันว่าเที่ยวนี้อีสาวเนี่ยนะสาวเมืองนนท์
ออก มาแล้วจ้า
เอาเลยแบบนี้คอยยังชั่วหน่อยเฟสมันใกล้เคียงกันไอ้คู่นี้เฟสมันใกล้เคียงกันสาวเมืองนนท์จากนครนนท์โรงเรียนกีฬานครนนท์หกนนทบุรีอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเจอเพชรจอมทองผอหนอพิษณุโลกร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินจากพิษณุโลกในนามเพชรจอมทองว่ายังไงจะต่อกรไหวไม่ไหวอีสาวเมืองนนท์อีสาวเมืองนนท์สู้ขาดใจจะสู้ได้หรือไม่ได้
เที่ยวนี้สาวเมืองนนท์บอกว่าขออาหารสู้ในน้ำเพชรจอมทองสักเที่ยวประมาณต่อไปตาต่อตาอะไรมันก็เกินขึ้นได้เที่ยวนี้บอกว่าในน้ำสาวเมืองนนท์เริ่มเคาะแต่ในน้ำเพชรจอมทองไทยเริ่มเปิดเที่ยวนี้บอกว่าไปต่อไปมันไม่แน่ซะแล้วเว้
เอาละเว้ยมันไม่แน่แต่ละละเว้ยไม่แน่แต่ละเว้ยในเมื่ออีสาวเมืองนนท์สู้แล้วสาวเมืองนนท์สู้แล้วว่าอย่างไรในเมื่อเพชรจอมทองอย่างนี้ไม่ออกจอมทองสาวเมืองนนท์เมืองนนท์เมืองนนท์
ย
เจ้าทอง
หนีเข้า
เส้นชัย
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้วโอ้โหสุดยอดเลยครูเนี่ย
จากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่ราชา
เป็นไง
ตัดสินล่องน้ำสีแดงให้เรือสาวเมืองนนท์เป็นเรือชนะครับพี่น้อง
เสร็จไอ้จาน ไอ้จานมึงเสร็จสาวเมืองนนท์แล้ว
พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กหนองดิแดง เรียกผู้จัดการเรือคู่นี้สาวเมืองนนท์เนี่ยมาจับฉลากเลย
ผู้จัดการสาวเมืองนนท์กับผู้จัดการเพชรจอมทองมา